รวม แปด ครอบครัวดาราลูกดก มีลูกมากกว่า สาม คน พกความน่ารักมาเป็นแพ็ค เริ่มกันที่ครอบครัวของแม่บุ๋มปนัดดา เป็นภาพที่ทั้งอบอุ่นและน่าประทับใจอย่างยิ่ง สำหรับครอบครัวใหญ่สุดน่ารักของแม่บุ๋ม กับสามีคุณก๊อตอาทิตย์ ที่ล่าสุดได้รวมตัวลูกๆทั้ง หก คน ได้แก่น้องอันดามัน ลูกสาวของคุณแม่บุ๋ม น้องเจนนี่ น้องอลิส และน้องเกรซ ลูกสาวของพ่อก๊อต น้องอเล็กซ์ และน้องอาเธอร์ ลูกชายคนเล็กของแม่บุ๋มและพ่อก๊อต โดยในภาพแสดงให้เห็นถึงความรักเมื่อลูกสาวทั้งสี่คนช่วยกันดูแลน้องชายทั้งสองคนด้วยความเอ็นดู เรียกรอยยิ้มจากแฟนๆ ได้อย่างล้นหลามเลยแหละครับ กุญแจซอน ป่านทอทอง ทำเอาแฟนคลับถึงกับอึ้งกันทั้งโซเชียล เมื่ออดีตนางเอกสาวชื่อดัง กุญแจซอน ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าได้ให้กำเนิดลูกชายคนที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องแอโร ข่าวดีครั้งนี้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆไม่น้อย เรียกได้ว่ากุญแจซอนขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกดกแห่งวงการบันเทิงไทยไปอย่างเต็มภาคภูมิ เจมส์กนิกา ภรรยาของหนุ่มเชนธนา เรียกได้ว่าบ้านนี้อบอุ่นขึ้นทุกวันสำหรับเชนธนา ที่ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อลูกห้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ หลังจากใช้ชีวิตครอบครัวสุดแฮปปี้กับภรรยาสาวเจมส์กนิกา ภรรยาแสนดีคู่ชีวิตที่มักจะเผยโมเมนต์สุดน่ารักกับลูกๆ ผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง ทำเอาแฟนๆต่างเอ็นดูในความอบอุ่นของบ้านนี้ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและพลังบวกแบบล้นบ้าน ออยอติพร ภรรยาของหนุ่มบีมกวี กลายเป็นคุณแม่สุดฮอตแห่งวงการบันเทิง กับบทบาทคุณแม่ลูกสี่ที่หลายคนชื่นชมในความอบอุ่น และความสามารถในการเลี้ยงดูลูกๆได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิง ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและพลังบวก ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกแฝดชายหญิงรวมสี่คนสุดน่ารัก ได้แก่น้องที น้องพี น้องไอวา และน้องอัญญา ที่กลายเป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วทั้งประเทศ เด็กๆมักจะปรากฏตัวในคลิปและภาพสุดอบอุ่นผ่านโซเชียลมีเดียที่แฟนๆต่างหลงไหลในความสดใสและความน่ารักของน้องๆทั้งสี่คนเป็นอย่างมาก พลอยชิดจันทร์ คุณแม่คนสวย ที่ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกสี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ โดยเธอโชคดีที่มีทั้งลูกชายและลูกสาวครบทีม ได้แก่น้องชิโน่ น้องชิลลี่ น้องชิต้า และน้องชิลิน ซึ่งแต่ละคนก็ทั้งน่ารักสดใส และมีโมเมนต์ให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ แม้จะต้องทุ่มเทเวลาให้กับการเลี้ยงดูลูกๆทั้งสี่คน แต่สาวพลอยก็ยังไม่ลืมที่จะดูแลตัวเอง เพราะยังคงรักษาหุ่นที่เป๊ะ ผิวพรรณดี จนขึ้นแท่นหนึ่งในคุณแม่ลูกสี่ที่หุ่นแซ่บที่สุดในวงการบันเทิงเลยทีเดียวครับ ครอบครัวสี่อของแม่จูนกัสมา และพ่อเปิ้ลนาคอน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวสาย adventure ตัวจริง เพราะทั้งคู่มีไลฟ์สไตล์รักการผจญภัย และกิจกรรมลุยๆมาตั้งแต่แรก จึงไม่น่าแปลกที่ลูกๆทั้งสี่คน น้องออกัส น้องออก้า น้องออกู๊ด และน้องออเกรส จะซึมซับความเป็นนักสู้และจิตวิญญาณของการลุยไปเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง กีฬา หรือการเดินทางก็พร้อมสู้ไม่ถอย นอกจากนี้ครอบครัวยังไม่ลืมที่จะตอบแทนสังคม ด้วยการร่วมทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ แจ้ง แจงจิต และพ่อแจ๊สชวนชื่น ตลกชื่อดังที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เปิดเผยเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ว่าจริงๆแล้วเขามีลูกถึงสี่คน ไม่ได้มีเพียงน้องแตงไทย ลูกสาวคนเดียวอย่างที่หลายคนเข้าใจ โดยแจ๊สได้เผยชื่อของลูกๆทั้งสี่คนคือ น้องเจแปน น้องต้นหลิว น้องแตงโม และน้องแตงไทย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ของวงการบันเทิงที่คอย support และดูแลกันเป็นอย่างดี ปิดท้ายกันที่คุณลูกศรธนาพร อดีตนางเอกชื่อดัง คุณแม่ลูกสี่ ที่ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี แต่ยังคงความสวยสง่าและมีเสน่ห์ไม่เปลี่ยน แม้จะเป็นคุณแม่ลูกสี่แล้วก็ตาม โดยมีลูกสาวสองคน และลูกชายสองคน ได้แก่แฟรี่ เฟม เลยา และโฟร์ ลูกๆทั้งสี่คน ต้องบอกเลยว่าสวยหล่อกันทั้งบ้าน สมกับเป็นลูกไม้ใต้ต้น แม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่รูปร่างและผิวพรรณของคุณลูกศรก็ยังคงเป๊ะเหมือนเดิม เรียกว่าดูแลตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม จนหลายคนต้องยกนิ้วให้กับความสวยอมตะของเธอกันเลยแหละครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ